น้ำพุค่ะลูกหนูหน่อย น้ำพุ น้ำพุ
สวัสดีครับเที่ยวนี้ที่ไหนพามาที่แม่กำปองเชียงใหม่เจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ ลงจากดอยแม่สลองมาตอนประมาณขับรถ4 ชั่วโมงอ่ะโหทางไม่ดีเลยนะ แล้วมา กินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นน้ำแล้วก็ไปไหนต่อก็ติดตามนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเสื้อผ้าดีๆแบรนด์ KMG สนับสนุนเพจและช่อง YouTube ที่นี้ที่ไหนคลิปทุกการเดินทางทุกของรีวิวนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ต่อไป เมื่อคืนก็นอนที่เนี่ยครับ บนเนี้ยห้องเนี้ย ก็ บ้านลุงอ้ายเหมือนเดิมที่เรามาถ่ายคลิปที่แล้วนะฮะ ติดน้ำตกเหมือนเดิมลำธารนะ
อย่าตกไปเลย
เนี่ยครับบ้านลุงอ้ายครับ ก็ติดต่อโทรมาหาลุงเองนะครับผม ต้นกาแฟบ้านลุงอ้ายแม่กำปองป้ายแดงนะจ๊ะ นี่เม็ดเขา
นะ
แล้วก็
ชิมหรือยัง
กินแล้วลุงเอาไปให้ชิมเมื่อกี้เนี่ยติดใจไง แหม ลำบากลุงอีกแล้วลุงก็ทำชาแล้ว ยอดใบชาด้วยนี่ครับ
ลีมันเลย
ชา ดีของมัน นี่ยอดชา กาแฟบ้านลุงอ้ายเนี่ยคือต้นที่สูงที่สุดของแม่กำปองและหอมที่สุดนะครับท่านต้องมาลองเองผมพูดไปถ้ากล้องมารับกลิ่นได้นะผมก็ หอมจริงหอมชานี่เมื่อกี้ให้ผมมาแก้วติดใจขอลุงกลับบ้าน <laughs> ลุงใจดีกับป้าด้วยจ้ะมาเจอลุงกับป้าเบอร์โทรที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับโทรมาจองโทรมาบอกลุง